สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะ ตักก็จะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการการได้ยินของทารกในครรภ์ค่ะ ว่าเขาเนี่ยหูของเขาพัฒนาเต็มที่ได้ตอนกี่เดือน และเขาสามารถได้ยินเสียงได้ตอนกี่เดือนค่ะ สัปดาห์ที่ 4-5 นะคะ เซลล์ภายในตัวอ่อนเริ่มพัฒนาไปเป็นใบหน้า สมอง จมูก หู และตาของทารกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ 9 หรือว่า 2 เดือนนิดๆนะคะ รอยเว้าเล็กๆ จะปรากฏขึ้นที่ด้านข้างของลำคอทารกนะคะ ตัวนี้จะพัฒนาไปเป็นหูทั้งด้านในและด้านนอก จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นด้านบน และกลายเป็นขดหูเล็กๆ ในไตรมาสที่ 1 และ 2 ค่ะ หูของทารกจะยังคงพัฒนาต่อไป โดยหูชั้นในจะเชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทในสมอง ที่รับผิดชอบการประมวลผลเสียงและกระดูกเล็กๆของหูชั้นกลางนะคะ จะทำหน้าที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงค่ะ สัปดาห์ที่ 18 นะคะ ใกล้ๆจะ 5 เดือน ลูกน้อยจะเริ่มได้ยินเสียงเป็นครั้งแรกค่ะ สัปดาห์ที่ 24 หรือว่า 6 เดือนนะคะ หูของเขาจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วมากค่ะ ทารกจะมีความไวต่อเสียงมากขึ้น โดยเสียงที่ทารกได้ยินในช่วงนี้ก็คือเสียงจากภายในตัวของคุณแม่เอง อย่างเช่น เสียงหัวใจของคุณแม่ เสียงอากาศที่ผ่านเข้าและออกจากปอด เสียงท้องของคุณแม่ร้องเวลาที่คุณแม่หิวข้าว หรือแม้แต่เสียงที่เลือดไหลเวียนผ่านสายรกเขาก็จะได้ยินนะคะ สัปดาห์ที่ 25-26 ค่ะ ทารกสามารถตอบสนองต่อเสียงโดยหันศีรษะหาเสียงได้แล้วนะคะ แต่ลูกจะได้ยินเสียงจากภายนอกไม่ชัด เนื่องจากรอบตัวเขานะคะ จะมีทั้งน้ำคร่ำและก็ชั้นไขมันของคุณแม่มดลูกของคุณแม่อะไรต่างๆมากมายเลยทำให้เขาได้ยินเสียงยังไม่ชัดนะคะ กว่าจะผ่านชั้นมดลูกชั้นน้ำคร่ำไปถึงตัวทารกเนี่ย เสียงก็จะลดระดับลงเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แต่เสียงที่ทารกสามารถได้ยินชัดเจนที่สุดก็คือเสียงของคุณแม่เองค่ะ ในไตรมาสที่ 3 ลูกน้อยสามารถจดจำเสียงของคุณพ่อคุณแม่ได้แล้ว เมื่อได้ยินเสียงของคุณแม่อัตราการเต้นหัวใจของลูกจะสูงขึ้นทำให้ลูกตื่นตัวมากขึ้นเมื่อคุณแม่กำลังพูดด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่สามารถช่วยเสริมพัฒนาการการได้ยินของทารกในครรภ์ได้ด้วยการพูดคุยกับเขาค่ะ ทารกจะได้ยินเสียงได้ดีตั้งแต่เดือนที่ 5 เป็นต้นไป เนื่องจากเครือข่ายใยประสาทที่ทำงานเกี่ยวกับการได้ยินของลูกมีพัฒนาการดีขึ้นมากนะคะ คุณแม่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการของเขาได้ด้วยข้อ 1 เลยค่ะ คุยกับลูกบ่อยๆนะคะ คุยด้วยน้ำเสียงเป็นปกติเหมือนที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ รวมถึงการร้องเพลง ร้องเพลงกล่อมหรือว่าเล่านิทานให้เขาฟังก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้ลูกได้แล้วนะคะ ง่ายๆไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ เปิดเพลงให้ลูกฟังก็ได้ ไม่มีข้อจำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นแนวโมซาร์ทเป็นคลาสสิก เป็นป๊อป เป็นร็อก เป็นอะไรก็ได้ ขอให้เป็นเพลงที่ฟังแล้วสบาย จะช่วยให้ลูกรู้สึกถึงจังหวะ ซึ่งจะไปกระตุ้นพัฒนาการการได้ยินและพัฒนาการทางอารมณ์ของเขาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อลูกได้ยินเขาชอบใจเขาก็จะดิ้นเตะถีบมากขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังตลอดเวลา หรือว่าดังซ้ำๆบ่อยๆ เนื่องจากเสียงรบกวน อาจส่งผลต่อพัฒนาการของลูกนะคะ และอาจทำให้ลูกน้อยที่กำลังเจริญเติบโตสูญเสียการได้ยินหากคุณแม่อยู่ในที่ที่ดังมากเกินไป เสียงดังรบกวนนานเกิน 8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าเราจะเสริมสร้างพัฒนาการทางการได้ยินให้เขาได้อย่างไรดังนั้น คุณแม่อย่าพลาดโอกาสทองในการกระตุ้นพัฒนาการการได้ยินของลูกน้อยในครรภ์นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ